อืม โอ้ย ดอกบากใหญ่
เต็มกำ ไข่บักใหญ่เลย
สวัสดีครับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดียามเช้าจ้า
เช้านี้พาพี่น้องเข้าป่า มาหา นี่
หน่อเพกหน่อโจด
หน่อเพกหน่อโจดหรือคนเรียกไผ่จิ๋วนะ
แม่นอยู่ตระกูลไผ่ด้วยจ้ะ
ไผ่
เมนูก็เหมือนแกงหน่อไม้เลย
หน่อไม้
นี่มาเบิ่งใกล้ๆมาเบิ่งใกล้ๆ
พอดีสวยเลยสติ๊ก
มือนี่บ่ได้เข้าป่าเนาะเฮ็ดคือกันจ้ะต้องมาลุ้นกันว่าเฮ็ดป่าบ้านโคกก่องสิออกหรือบ่
สำรวจสำรวจ
สำรวจสำรวจบ่ได้ไปป่าน้องดูมือนี้ เพราะว่าเมื่อวานนี้เฮ็ดละโงกถามว่ามันอ่านมันก็ห่างๆเด้ นี่หน่อเพกจ้ะนี่
จ้ะ เอาให้เบิ่งก่อน
เพกหน่อโจดนี่สองหน่ออ้วนๆเลย
อืมประมาณนี้ หักมันก็จะเป็นข้อของมันดอกเนาะ
แม่น เฮ็ดยังอยู่ข้างในนะ <laughs> โอเค แต่เบี้ย
เธอเบียดึงดอกกีบกีบดอกบักไง
สรุปแล้วหน่อเพกหน่อโจด ได้แค่สองหน่อ
<laughs> แค่สองหน่อยังบ่ออกปานไหน
แต่ว่าเจอเฮ็ดเรื่อยๆปะปาย
ก็เลยเก็บมานำ
แต่ก็เจอคนหาเฮ็ดเพิ่นได้ละโงกพี่น้อง ป่าโคกกล่องเด้อแบบนี้นี่ดิเจอคือกันนี่ดิ
โอเคกับสติ๊กกระเจอคือกันนี่ เห็ดละโงกดอกแรกของเช้าวันนี้
เป็นบ้าตัวแบบนี้ ก็สิ
ดอกพอดีสวยปานนี้
แม่น ก็สิหาถึง หน่อเพกหน่อโจดเลยกะ หาเฮ็ดนำ
เดินไปเรื่อยๆเจออะไรก็เก็บอันนั้น
ขอให้มันหมานจ้าขอคำอวยพรนะจ้า เจออีกแล้วเจออีกแล้วโอเคเจอ
ป่าโคกกล่อง
สองดอกสองดอกพี่น้อง เดี๋ยวมากกว่านั้นเดี๋ยวค่อยเขี่ย
ดอกนี้แหละ สะใจขนาดเลย โอ้ย ดอกบากใหญ่
เต็มกำ
เห็นไหม อือหือสะใจ
โอเคเขี่ยใบไม้ไปทางผู้ดูเผื่อมันอยู่ใต้ใบไม้
ยังเป็นไข่อยู่เนาะ
แม่น เอาหารอบๆนี่ก็
ลามไปทางใดปุ๊ อืม
เห็ดดินเห็ดดิน
ยังแข็งเลย
ดอกพอดีแซ่บเลย นกยุงจ้า ตัดดอกรดขามันเน่าเอาแต่เขตดอกมันบอกเขียนอีก อีก เออคนแหละ ออกดอกเดียวบ่มีหมูมีพวก
ถูกไปเรื่อยๆคืออะไรก็เก็บอันนั้น
ไกลกันมากจ้าเจออีกหนึ่งดอก อันนี้ดอกสวย
ได้อยู่ นี่
เหลือไปข้างหลังเจออีกหนึ่งดอก
อะไร โอ้โห
เอายาวๆบอกให้ให้บดปาดดูก่อน
บ้าได้อยู่ได้อยู่
เออ ขายาวๆเลยถ้ามันบ่เสียก็ได้ถ้ามันเสียก็ตัดออก
อืม
สองดอกสามดอกเลยได้นี่ หาหมูเพิ่นดู ปิดกล้องเลยเจอ เปิดกล้องไว้แบบนี้หาบ่เจอบางเทื่อก็ได้ ละโงกจ้า ละโงกขาวเอาจั่วเลย
ย่างไฟฟ้าด้วย
พากันย่างเกือบทุกป่าเลยทุกดอนเลยที่เคยไปหา หมู่หาน้ำแหน่เฮ็ดก็บ่ถึงกับออกหลาย พอได้เก็บ
ออกเป็นบางดอน
ออกเป็นบางดอน ย่างสองดอนเลย แห้ว มาดอนนี่หอยย่างหอยหมูย่าง ตรงที่ว่าเคยได้เฮ็ดละโงกหลายๆค่ะ บ่ได้จักดอกพากันย่าง บ่รู้ว่าหมูเก็บเบิดบ่หรือมันออกบ่หลาย ถ้าพี่น้องสิมากะ พิจารณาเอาเด้อ ป่าหนองดูหันชาวติ๊กบ่ไปมันห่างเมื่อวานนี่ในคลิปหันอย่าว่าเด้อชาวติ๊ก ย่างเจอจังถ่ายเด้อแต่ความเป็นจริงย่าง สองโลเลยจึงเจอหมูนึง
แต่คนก็หาอยู่นะ ได้อยู่นะเนาะ
แม้แต่ก็มีคนหาหลายอยู่บ่อยากอยากบอกพี่น้องหนนะว่าถ้าไปกะ
คนหาหลายอยู่ โยม
มันบ่ได้หลายเด้อหนนะมันกะ
มานไผมันมันนั่นเลย
มานไผมานมันคือว่าหั่นแหละ สิว่าสติ๊กเก็บเอาเก็บเอาในคลิปแต่สิว่า
มานไผมัน
บ้านเฮามาคือบ่ได้เพราะว่าจังหน่อย
มานไผมานมันนั่นเนาะ
แต่สิบอกว่ามันบ่ออกเลยกับบ่แม่นมันก็ออก แต่มันออกบ่หลาย มาก็พอได้อยากได้กินอยู่ดอกจ้ะ อันนี้มื้อนี้มาป่าโคกล่องที่จริงตั้งใจมาหาหน่อเพชรหยังวะอยากแกงหน่อเพชรหน่อโจด เพราะว่าป่าหน่อไม้เฮาหันจักน้ำรถสำใดและบอกเคนไปมื้อหันก็ว่ายังอยู่ ก็บ่กล้าเสี่ยงไป ก็เลยตัดสินใจว่าโอ๊ย มาลองมาเบิ่งหน่อเพชรได้ฝนเป็นเดือนเลยเผื่อมันออกสันดอก ปัดมาได้ได้สองหน่อแคมทางแล้วแล้วเลยบัดนี้ เขาก็ใดกะ บ่เจอหน่อเพชรก็ได้เห็นดิมันยังบ่ออก น่าจะรออีกจักหน่อยพุ่นแหละ ไปเลาะเบิ่งอีกจักหน่อยจ้ะบ่มีก็สิเมื่อแหละบัดนี้ค่ะ เห็นแต่ไกลเลยจ้าละโงกเหลือง
โรยแล้ว
อันนี้บาน อันนั้นน่าจะโรยแล้วฟู
ขาจากตัวอะไรกัดละ
หาหมูมันดูบัดนี้ แต่ก่อนปกติละโงกเหลืองมันออก หลายอยู่นะ ดอนสุดท้ายแล้วจ้ะมาอีกดอนนึง
ปาดพริกแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเคน ตั้งหน้าน่ะตั้งหน้าน่ะ
พี่พี่ข้างในสิ
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ โอ้อยู่ฮุกขนาดเลย
เห็ดก็ไม่ได้กินมันแล้ว นี่คือปลาอันพระเบิ้ล มีกระดอกเลย
จักดอกจักดอก
จ้ะ
ปุ่นปุ่นสติ๊กเห็นแล้วสิ บานแต่ไม่รู้ว่ามีตูมหรือบ่ โอ้ยบอกติ๊กบานเออ
สองดอกนี่
ดอก พูดพูดพอเคนเห็นบอกตรงเข้าไปพูดรู้ข่าวตอนหน้านะบอกเคนเหยียบได้
อืม อะไรก็ เอาให้อยู่ป่าแท้แท้เก็บอยู่
หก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 พี่น้อง หกเด้อหกเด้อ เอาลงให้เนี่ยนี่พอเพชรก่อนนี่ นั่นแหละ โอ้ ไข่บักใหญ่เลย งัดขึ้นฮึบนั่นแหละปาด ดินออกนั่นแหละ พุ่นพุ่นเห็นแต่เหลืองอื้อหืออยู่บานเลย แต่ต้องเบิ่งดีๆได้เผื่อมีตูม เห็นดิเห็นบ่
เข้าไปก่อน
โอ้อยู่หกแบบนี้
คนเดินมาผมเห็น
หกแบบนี้ก็มีแต่บานสัตัว เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เหลืองๆอะนะ มีดอกตูมแนะหาเบิ่ง
มีอยู่ดอกนึง
เดี๋ยว มันอยู่หกอีกเออมันมีห้อยคนมาอยู่เดี๋ยวเนาะ
จะมีหอยคนเดินอยู่
โอ้ยพี่น้องขออภัยด้วย มันหก โอ้โหโมบักแตง เก็บเอาบานก็เอา แต่ถ้ามันเลยก็อย่าเอาด้วย
มันก็เพิ่มมีอีก
ไหวอยู่เนาะ
เออ มันได้อยู่ กาก่อน เออ บอกขึ้นติดเสื้อ
หาเบิ่งหมู่มันดูอยู่นี่แหละอยู่ป่าเพชรฮุกๆนี่แหละ อย่าว่าแต่เฮ็ดเลยเสือลี่อยู่ก็บ่เห็น ฮกบักคัก
อืม
มันมีหมู่บ่
นี่คือเอง ตัดก็ ดอกไปเลย ต่างกันเลยกับเห็ดระโงกขาวเนาะ อืม
ต่างกันกับป่าหนองดูเพราะ
<laughs> ดอกน้อย
ป่าหนองดูแล้วโงกเหลืองดอกใหญ่เด้ อืม พอแกงเราเด้อย่างไปย่างมาก็ได้ ไกลกันมากก็เจอแล้วโงกขาวแบบนี้
อืม
สวยมาก
อืม คู่ อืม แล้วก็บาน บานเมื่อกี้นี้เลย
สองดอก เต็มกันไปจ้า สติ๊กเขี่ยลม เห็นดอกหนึ่งเลยลองเขี่ยแล้วโอ้
กิ้งกระล็อกกระล็อกเลย
สามดอก
แบบนี้สวยด้วยนี่
พอดีแซ่บ ที่จริงสี่มีไข่หนึ่งอยู่นี่ยังบอกกิน
มันน้อยนะ
นี่ มือใหม่มาจักสิจำได้หรือบ่มุมนี่
จำไม่ได้แล้ว
ไปเลาะต่อ
เดินทางไปเลย
ป่าดงดิบคักๆมันฮุกแต่ว่าหัก เจอเอาเจอเอาอยู่ได้มาทางนี้เนาะ
อืม
เอิ้นเด้อถ้าเจอสติ๊กสิไปทางนี้
พี่มาพี่
ฮะ
มาพี่
เจอแหละ
เห็ดระโงกขาวอยู่ที่รัดหน้าอยู่ที่
อ่าน อ่านยังไม่ได้ไปซ้ำสติ๊ก กำลังสิบเก้า
โงกขาวก็ออกดอกเดียว
เสียงแมลงพี่น้องเอ้ยแสบแก้วหูไปเลยในคลิป อึ๊บป๊าด วักใหญ่เลย ถึงว่าบอกเคน ตังงานใช่เลยไหมเนี่ย
ตั้ง ตั้งรัดหน้าเลย
โอเคแล้วเนาะเพกออกจากสติ๊กดูนี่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 เออ ติ๊กประคองกล้องสองมือนะพี่น้อง อันนี้จ้ะ โอ้ย
ป้าใหญ่เต็มฝ่ามือเลย
สวยมาก ห่างบ่ออกเป็นแถวเป็นแนวไปเนาะ บนแน่ได้บอกเคนอาจจะกระจายอยู่แถวนี้ เลาะหาเบิ้ง กันออกมาละสิเมื่อเราจะจะกลับบ้านแล้วมาเบิ่งผลงาน
อืม
ในครึ่งตาอยู่จ้า
ได้อยู่ทั้งเหลืองทั้งขาว
หน่อยก็เมื่อวานน้อยนึง
<laughs>
มือนี่เฮ็ดเผิ่งก็ได้อยู่นิดหน่อย
แต่มื้อ
โดนแรกผลเนาะ
แต่มื้อนี้เราตั้งใจมาหาหน่อเพก
หน่อโจด
หน่อโจดเรื่องของเรื่องฮะ บ่ได้ได้เฮ็ดแทน
บ่ได้คิดว่าสิมาหาเฮ็ดได้
แม่น
เพราะว่าบ่รู้ว่าโคกกล่องออกคิดว่า
ใช่
เมื่อวานทำไปป่าน้องดูเนาะ
คนละที่กัน
แม่นแต่มาแล้วก็หมานเฮ็ดคือเก่าจากคนหมานเฮ็ดคือว่าหั่นละ
แม่นมันย่างจักหน่อยสิได้อยู่
แม่น
พอได้เก่งอยู่ดอกเข้าได้มาก็ได้
โอแกงใหญ่หม้อเครื่องหม้อบักใหญ่ผู้เด้อนี่เด้อ
เห็ดละโงกก็งามอยู่เด้
แต่ว่าหักบ่แกงดอกกินแล้วเมื่อวานนี่
ครับผม
สติ๊กสิเอาไป ลวกแช่ฟิตไว้บัดยามมันบ่มีผู้เนาะ
แม่น
ถ้าว่าถามว่าเข็นขายบ่สติ๊กบ่ได้ขายเด้อเฮ็ดพี่น้องเอาไว้กิน
มันบ่หลาย มันพอได้ขายดอก
บอกในคอมเมนต์หันขายให้แน่ขายให้แน่อยู่หั่นนะ
<laughs> แต่อยากเนาะ
แม่นพี่น้องจ้าเพจที่เพิ่นขายบ่อึดเสิร์ชหาเบิ่งเด้อเพิ่นขายบ่อึดอีหลีทางผู้
อืม แม่น เฮามันบ่หลาย
ส่วนมากเฮ็ดทางเหนือเนาะมันสิหลายเนาะ
ใช่ถ้าบ่หลายพอได้ขายพอได้กินพอได้เก็บไว้ส่ำหั้นแหละ
อีสานก็หลายหลายๆเพจหลายๆช่องเพิ่นก็ขายอยู่
แม่น
อ่ะบอกเขียนสติ๊กพอจะได้ยาได้กินแต่แต่ถามว่าได้กินได้เก็บบ่ได้เก็บน้ำหมูอยู่แต่บ่พอถึงขั้นที่ว่าสิขายเออถ้าหน่อไม้หันเออถ้าน้ำลดก็สิลุยต่ออยู่ดอกแต่เฮ็ดนี่ค่ะบ่พอได้ขายเนาะ
แม่น
ไปเอาเมื่อบอกเขียนแบบนี้
เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า